เริ่มต้นเรื่องแรกเนี่ยนะครับจะพาท่านผู้ชมกับพาน้องเอื้อยย้อนอดีตไปนิดนึงตอนสมัยเราเรียนมัธยม
อืม
มัธยมเนี่ยเพิ่งผ่านมาไหม
เหรอคะ
อ่า
ถามแบบนี้เห็นเอื้อยหน้าเด็กใช่ไหมคะพี่เอก
มัธยม อ่า มัธยมเนี่ยเราต้องเรียนวิชากระบี่กระบองใช่ไหมฮะ
ค่ะมีกระบี่กระบอง
อ่ามีจ้วงมีแทงใช่ไหม
ใช่มีลำดงลำดาบ
ใช่แต่ทีนี้พาไปดูฮะน้องๆกลุ่มนี้เขาเรียนกระบี่กระบองกันแบบ โหดจริงๆนะฮะไปดูภาพฮะ ดูฮะโอ้โห ดูฮะน้องคนกลางโอ้ยควงฮะ ถ้าพลาดนี่เจ็บเลยนะ
แล้วใส่กระโปรงด้วยนะ
ใช่แล้วเขาตีกันเนี่ยไม่ใช่ตีแล้วตีจริงจังอ่ะ
ดูจริงจังมาก
ดูสิตีสุดแรงอ่ะ
โอ้โห น้องคนกลางนี่เก่งมากเลยนะคะ
โอ้โห
กระโปรงเลยค่ะกระโปรง
สี่ต่อหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห
ทั้งขาทั้งมือ
เออเหมือนเราดูหนังกังฟูอะไรสักอย่างเลยนะพี่เอกนะ
เออโอ้โห คลิปนี้มาจาก Facebook ขอโทษนะคะที่เพื่อนทำตัวแบบนี้บอกแล้วมีข้อความว่าตูกลัว
อื
<laughs> กลัวเลยโอ้โหตีกันจริงจังแบบนี้
มค่ะ
คือถ้าผิดคิวเนี่ย
พลาดเลยนะ
เจ็บเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่เอามาให้ดูว่าน้องๆเนี่ยเขา
ค่ะ
ศึกษาวิชากระบี่กระบองกันแบบจริงจังขนาดนี้แล้ว
คือสมัยเราเรียนไม่ขนาดนี้นะพี่เอกนะ
ระดับเราเนี่ยอนุบาลเลยฮะ
ค่ะ แต่อันนี้เขาอาจจะเรียนกันจริงจังเป็นชมรมก็ได้เออ
ใช่เป็นชมรมใช่ เราเรียนเนี่ยไอ้ไอ้จ้วงควักแทงเนี่ย
ค่ะ
แบบเด็กอนุบาลที่เขาระดับด็อกเตอร์กันแล้วฮะ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห นี่ส่งลงสนามรบได้เลย
ใช่ คืออย่างนี้
ถ้าให้เอื้อยเรียนวิชานี้นะคะพี่เอ็กซ์เรียนเสร็จให้เอื้อยพักผ่อนเถอะ
นอนนอนไปอีกห้าวัน
ค่ะ
นอนยาวไปอีกห้าวัน
น้องเก่งจริงๆค่ะเห็นภาพแล้วก็ประทับใจนะนี่เป็นน้องผู้หญิงด้วย
โอ้โห ใช่ ดูเลยฮะนี่
อืม นี่ภาพนี้ก็ถูกแชร์บนโลกออนไลน์เยอะเลยนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็เลยรวบรวมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
เผื่อ ใช่ ตอน สมัยมัธยม แบบนี้ไหมไหวไหมเคยไหม
โอ้แค่จะยกดาบนี่ก็จะไม่ไหวแล้วค่ะพี่เอกค่ะ
เออนึกว่าโดดหนังยางอยู่
<laughs> ใช่ค่ะ